โยโย่สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านครับ ผม Zenzozay แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม House Flipper หรือว่าเกมบ้านตีนเป็ดกันอีกแล้วครับผม เราก็จะมาทำบ้านกันอีกเช่นเคยนะฮะและ part ที่แล้วเนี่ย เราก็ทำบ้านค้างไว้หลังหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวรอบนี้เราจะมาต่อกันในบ้านหลังเดิมนั่นแหละ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาหน้าตาสวยขนาดไหนนะ เป็นบ้านสองชั้นที่หลายๆคน request ว่าอยากจะให้เราทำเป็นบ้านสองชั้นบ้างเนาะก่อนอื่นครับ ก่อนที่จะไปทำบ้านกันเราก็จะมาติดรูปภาพ fan art กันอีกเช่นเคย ซึ่งมี fan art ส่งเข้ามากันอีกแล้วนะฮะ มา เดี๋ยวมาติดรูปกันดีกว่า มาแววรูปภาพ fan art สวยๆ โอ้ย รูปใหญ่ไปลดขนาดแป๊บหนึ่งอ่า ประมาณสักเท่านี้น่าจะกำลังดี นี่ ติดเข้าไปก็ดูสวยงามมากเลยนะ เป็นรูปภาพที่เรากอดกุเดทามะ น้องไข่ขี้เกียจสุดน่ารัก ต้องขอบคุณมากๆเลยรูปภาพ fan art รูปนี้นี่พี่เซนดูดีมากเลยนะฮะกูเดทามะนี่ไม่ใช่ของใครหรอกไปยืมของพี่เบลมากอดเล่นเฉยๆนะจริงๆไม่ใช่ของพี่เซนหรอกพี่เบลเป็นคนที่ชอบกูเดทามามากอะไรที่มันแบ๊วๆอย่างเงี้ยอืมชอบนางจะชอบมาก ผู้หญิงก็เหมือนเหมือนกันแหละเนาะไม่ของแบ๊วๆก็จะเป็นพวกชานมไข่มุกของกินอะไรพวกเนี้ยเออต้องของกินนะเอามาล่อจะติดใจมากอ่าพูดกันตั้งนานแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ บ้านที่เราจะมาแต่งกันวันนี้ฮะเป็นบ้านที่เราทำค้างไว้อยู่จาก part ที่แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดู part ที่ เจ็ดสิบเจ็ดนะฮะแนะนำว่ากลับไปดูก่อนละกันเพื่ออรรถรสแล้วค่อย warp มาดู part นี้ต่อฮะนี่ไงซากบ้านที่เราทำค้างไว้คราวที่แล้ว แต่ไม่ได้เละตุ้มเป๊ะอย่างนี้นะ เราเก็บขยะเก็บไม้อะไรพวกนี้ออกไปแล้ว มันเหลือแค่ตัวบ้านเพียวๆนี่ประมาณนี้เป็นบ้านที่ข้างในก่ออิฐอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าข้างนอกยังไม่ได้ทาสีทำอะไรทั้งสิ้นนะ เปิดเข้ามาก็จะเป็นบ้านสีขาวๆฮะ นี่แต่งทุกอย่างให้มันเป็นสีขาวให้หมดในบ้านหลังนี้ ห้องครัวก็เป็นสีขาว นี่พามาดูห้องครัวก่อน เรามาย้อนวันวานกันนิดนึงนะว่าแต่งไปถึงไหนแล้ว อันนี้ห้อง gaming ฮะ ห้อง gaming ก็หลากสีสัน มีสีฟ้าตัดดำแล้วก็ขาวโดยรวมเรียกว่าบ้านนี้คือบ้านขาวอะเอาปิดไฟก่อน เดี๋ยวมันกระตุก สายขาวถูกใจสิ่งนี้แน่นอน ทุกอย่างขาวหมด ยกเว้นราวบันได เฮ้ถ้ามันขาวได้นี่มันจะดีมากเลยนะ แต่มันขาวไม่ได้ นี่คือบ้านชั้นสองฮะ โจทย์ที่มันจะยากขึ้นมาอีกก็คือเราต้องก่ออิฐทำเป็นห้องเอง ซึ่งเราต้องมาวางแผนเอานะว่าเราจะก่ออิฐห้องไหนไว้ตรงไหนยังไง เดี๋ยวยังไงตรงนี้ก็ต้องกั้นเป็นห้องกันแหละ เราลากลากตีตารางมาเลยละกัน อ่ะ วางเข้าไปถมไป น่าจะได้สักประมาณ สองสาม ห้องอ่ะ ดูทรงแล้วเป็นห้องนอนสองห้องแล้วก็ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะ เท่าที่คิดไว้ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าออกมาจะเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่านะฮะ ตรงนี้จะได้สักห้องนะไม่ได้นะ ก็น่าจะมีแค่ฝั่งนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเราคงกั้นตรงนี้ให้มันเป็นห้องน้ำ อ่า เอาอิฐสักประมาณตรงนี้ เออ นี่ นี่คือขอบเขตของห้องน้ำ ห้องน้ำกะว่าจะเอาไม่กว้างมากแล้วก็ไม่แคบจนเกินไปนะ จะเป็นห้องน้ำที่มีอ่างไว้แช่น้ำร้อนนะ เอาไว้ลวกไข่กิน ไม่ใช่ เอาไว้อาบน้ำเองนี่แหละ นอนแช่สบายๆ เดี๋ยวเราลองเอาประตูวางไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ประตูทางเข้าห้องน้ำจะอยู่ประมาณตรงนี้ โป๊ะเข้าไปอย่างนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ก่ออิฐมาต่อ อ่า เฮ้ย ตรงนี้มีรูได้ไงเนี่ย เอ๊ะ ก่อภาพไปเล็กน้อย เปิดประตูตรงนี้ ปิดประตูตรงนี้ ก่อไปอีก อืม โอเค เราก็ได้สัดส่วนเป็นพื้นที่ห้องน้ำ เอ้า ลืมไป ตรงนี้มันต้องใส่ประตูทีหลังนะ ต้องก่ออิฐให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยใส่ประตู ไม่งั้นมันใส่ไม่ได้ อ่า ทำอิฐเรียบร้อย แล้วก็อัดประตูเข้าไป มันก็จะได้พอดีบล็อกแบบนี้ อ้าว มาแล้วหนึ่งห้อง ห้องน้ำ ทำไมมันดูเป็นการใช้พื้นที่ได้สิ้นเปลืองมากเลยเว้ย เฮ้ แล้วตรงนี้จะเอาไว้ทำอะไรเนี่ย เอาใหม่ดีกว่า ย้ายประตูไปอยู่ทางนู้นแทน ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ขายประตูทิ้งฮะ แล้วก็ทุบทิ้ง ก่ออิฐเข้าไปเหมือนเดิม อ่า ปิดประตูทางนี้ไป เราจะไม่ใช้ประตูทางนี้ เราจะย้ายประตูมาอยู่ฝั่งนี้แทน อ่า ทุบผนัง ปาบสี่ช่อง จะได้ประตูหนึ่งบานพอดี โป๊ะข้างบนเอาไปด้วย เราจะวางอิฐบล็อกยาวไปให้ถึงตรงผนังอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ ทำเป็นห้องใหญ่ไปเลย แล้วก็จะได้แค่สองห้องพอ เป็นห้องน้ำกับห้องนอน ประตูก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ เป็นประตูเข้าไปในห้องนอน เรามาก่ออิฐกันต่อฮะ ย้ายประตูมาทางนี้ แล้วเสร็จปุ๊บก็ใส่อิฐเข้าไป สี่ช่อง อ่า สี่ช่องเสร็จก็ย้ายประตูเข้ามา ก็จะได้มุมพอดีเป๊ะ อ้อ แล้วก็ก่ออิฐต่อ ทำเป็นห้อง ปิดให้สนิท อ่า เรียบร้อย อู้แหม่มันพอดีหน้าต่างเลยนะ ตรงนี้ก่ออิฐก่อน อ่า ปิดอิฐแล้วค่อยวางประตูไปทีเดียว สี่ช่อง เรียบร้อย อ้าว ประตูมา วางเข้าไป กลับด้านเล็กน้อย เชิบเรียบร้อยได้มาเป็นสองห้องนะมีห้องน้ำแล้วก็ห้องนั่งเล่นอันนี้ก็ประตูกระจก ไว้สำหรับเดินออกไปนอกระเบียง แหมบ้านนี้ดูดีนะเนี่ยมีระเบียงให้ด้วยนะบ้านหลังอื่นไม่เห็นจะมีให้แหมระเบียงชิวๆแบบนี้ เอาไว้ตั้งวางของอะไรข้างนอกได้อีกไว้มานั่งโบกมือทักทายเพื่อนบ้านก็ยังได้หรือจะเอาไว้ลงจอดเฮลิคอปเตอร์อันนั้นก็เวอร์เกินไปเฮลิคอปเตอร์บังคับไงเฮ้อ่ะโอเคเสร็จจากระเบียงเราจะมาห้องนี้กันต่อฮะ มีใครเคยเห็นห้องนอนที่กว้างขนาดนี้มาก่อนไหม ที่จะเป็นห้องนอนที่กว้างที่สุดตั้งแต่เราเคยแต่งมาเลยนะ กว้างไม่พอแถมมันยังมีระเบียงให้อีกต่างหากนะ ระเบียงก็ค่อนข้างจะเล็กแต่เอาไว้ชมวิวได้อย่างเดียวนะครับวางสิ่งของไม่ได้เราไม่รู้ว่าถ้าจะแบ่งห้องเป็นอีกห้องนึงเนี่ยมันจะแบ่งยังไงแล้วเราก็เลยทำให้ห้องนอนมันใหญ่ไปเลยแล้วกันแต่ว่าห้องนอนของเราเนี่ยจะเป็นห้องนอนที่มีทุกสรรพสิ่งอยู่ข้างในมีโต๊ะคอมมีตู้เสื้อผ้ามีมุมแต่งตัวมีโต๊ะทีวีมีอะไรแบบนี้คือเป็นห้องนอนที่ดูใหญ่โตนะ หลังจากที่เราได้ทำกำแพงเสร็จปุ๊บเราก็จะมาทำพื้นกันต่อ อ่าพื้นก็จะเป็นพื้นไม้สีขาวนะเหมือนเดิม ตั้งใจว่าจะให้มันเป็นแนวโทนขาวทั้งหมดเหมือนกับด้านล่างนะ ด้านบนเป็นยังไงด้านล่างก็จะเป็นอย่างนั้นเอ้ยไม่ใช่ด้านล่างเป็นยังไงด้านบนก็จะเป็นอย่างนั้นเฮ้ยเราทำด้านล่างก่อนนี่หว่า อ่านี่ ปูพื้นไม้มาถึงนี่ ทางห้องก็จะเป็นพื้นไม้หมดเลย อาจจะทำเป็นพื้นพรมบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวดูสัดส่วนอีกทีหนึ่งนะว่าจะให้แบ่งตรงโซนไหนเป็นพื้นพรม จะว่าไปก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าพื้นข้างนอกมันวางได้ไหม มาลองเซ ไม่ได้นะ ข้างนอกนี่พื้นอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับคือวางพื้นใหม่ไม่ได้ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มละเลงสีกันแล้วฮะ สีที่เราจะใช้ก็คือสีขาวเหมือนเดิมนั่นเอง จัดไปสีขาวทุกห้องเลย สีขาวนี่ดูเป็นสีที่ดีนะสีที่มันเข้ากับทุกสีได้ เวลาเอาสีอะไรมาแล้วก็มาตัดกับสีขาวเนี่ยมันจะดูแบบว่าโอ้สวยมากมันดูเข้ากันมากอะสุดๆเลยมันดูหรูขึ้นมาทันทีเลย สีที่เราจะเลือกใช้ก็จะมีแค่นี้แหละสีขาวไม่ก็สีเทาอะที่เราจะชอบใช้มากที่สุด เป็นสีที่แบบพื้นฐานมากๆเอาละฮะ เราทำห้องข้างในเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาทำห้องข้างนอกกันต่อ ไม่ได้ทำห้องดิทาสี เออทาสีห้องในเสร็จก็ทาสีข้างนอกต่อ แหมบ้านหลังนี้นี่ต้องทาสีขอบหน้าต่างให้ครบนะ ไม่ใช่แค่ขอบบนแล้วก็ขอบซ้ายขวานะแต่ว่าขอบล่างก็ต้องทาซึ่งปกติขอบล่างส่วนมากก็จะให้ทำความสะอาดแค่นั้นพอจบนะนี่ไงตรงเนี้ย เห็นไหมมันต้องทาด้วยมันไม่เหมือนบ้านอื่นตรงเนี้ยแหละ อีกอย่างคือหน้าต่างเปิดไม่ได้ฮะบ้านหลังนี้ ทาสีไปนี่รับรองว่ากลิ่นตลบอบอวนแน่นอน ทาสีบ้านเข้าไปแล้วเปิดหน้าต่างระบายอากาศไม่ได้นี่เหม็นหึ่ง เฮ้ยทาสีนี่ลำบากจริงๆนะบ้านหลังนี้ เป็นบ้านหลังใหญ่ใช้สีเยอะมากหมดไปหลายถังแล้วเนี่ย ตอนนี้บริเวณบ้านของเราก็เสร็จสิ้นครับเป็นสีขาวหมดแล้วยกเว้นราวบันไดนะ เราก็จะมาวางเฟอร์นิเจอร์กันบ้าง ชิ้นแรกที่เราจะใส่เข้าไปนั่นก็คือทีวี อ่าเปิดทีวีเข้ามาตรงนี้จะเป็นมุมนั่งชิลกะว่าจะเป็นมุมไว้นั่งเล่น พี เอส โฟร์ ด้วยความที่เป็นมุมนั่งเล่นก็ต้องมีเก้าอี้ถ้าเป็นมุมนอนเล่นก็จะมีเตียงหรือว่าถ้าจะเป็นมุมไม่มีอะไรเลยก็จะเป็นมุมยืนเล่น เราจะไม่ยืนเล่นนะเราจะนั่งเล่นก็ต้องเป็นเก้าอี้ ใช้แบบนี้ แต่ว่าเอาตัวที่มันเป็นสีขาวดีกว่านี่ไงสีอ่อน สีขาวครับจัดมา เอาสักสามตัวแล้วกัน นี่เริ่มจากตัวแรกก็วางไว้ตรงนี้ แล้วก็มีมุมสำหรับผู้เล่นนี่ผู้เล่นสองแล้วก็กองเชียร์หนึ่ง เสร็จปุ๊บเราก็จะมีโต๊ะไว้สำหรับวางจอย วางรีโมททีวี เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเราไม่เอาสีขาวเออโต๊ะขาวมันก็มีให้นี่หว่า ไปเปลี่ยนสี เอาไม่ไม่ไม่ใช้เป็นสีขาวแทน สีขาวจัดไป แชปโอ้โหขาวบอกว่าขาวสว่างจ้าเลยนะ เสร็จปุ๊บเราก็จะไปที่จอยเกมฮะใช้เป็นจอยสีขาวแล้วกัน พี เอส โฟร์ จริงๆจอยมันไม่สีขาวหรอกแต่เผอิญว่าจะเอาจอยสีขาวไงมันจะได้ดูเข้ากับตัวบ้าน อ่าอาจจะเป็นจอยแบบ custom นะเรียกง่ายๆจอยมโน มันเป็นมุมเล่นเกมใช่ไหมเราก็ต้องมีโลโก้เกมอะไรสักอย่างหนึ่งแปะลงไปเอออันนี้แล้วกัน Umbrella Corporation เนี่ย Resident Evil มาเลย เหลือจากบ้านที่แล้วเอามาใช้ในบ้านหลังนี้ต่อ บ่งบอกให้รู้ว่ามุมนี้คือมุมบันเทิง เดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นพื้นพรมด้วยอ่ะจัดให้ ลากยาวมาถึงนี่ตรงนี้ แล้วก็วางไปแชะเรียบร้อย ได้มาแล้วฮะหนึ่งมุมเป็นมุมไว้นั่งเล่น พี เอส โฟร์ ชิลๆสบายๆ ไม่เกะกะบริเวณทางเดินถือว่าใช้พื้นที่โล่งให้เป็นประโยชน์ อ่ามุมต่อมาก็จะเป็นมุมนั่งเล่น นั่งเล่นอีกแล้ว มีแต่มุมนั่งเล่นเนาะ อ่า เป็นมุมไว้นั่งชิลจิบกาแฟสบายๆยามเช้าก็สามารถยกเก้าอี้สองตัวนี้ไปตั้งไว้ตรงระเบียงได้แล้วก็จิบระเบียงตรงกาแฟเอ้ยไม่ใช่จิบกาแฟตรงระเบียงเฮ้ยพลาดอีกแล้ว นี่จริงๆมันเป็นโต๊ะหัวเตียงอะนะแต่ว่าเราจะเอามาใช้สำหรับวางแก้วกาแฟแทนนะฮะมันก็ดูสวยงามเข้ากับเก้าอี้ดีนะเก้าอี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเก้าอี้ลายสานสีขาว ขยับนิดนึง วางให้หลังมันติดกับราวบันได มันจะได้มีพื้นที่ในการเดินเยอะๆหน่อย ไม่ไปเกะกะทางเดิน อ่าเนี่ยแหละประมาณนี้กำลังสวย พื้นพรมนี่เราจะเอาพื้นพรมมาวางไว้หน้าห้องแบบนี้ สองห้องเลย ห้องน้ำกับห้องนอนนะฮะ จะมีพื้นพรมวางไว้ตรงด้านหน้า ส่วนไฟที่เราจะเลือกใช้ในห้องนี้ต้องเป็นไฟที่แบบดูอวกาศนิดนึงอะนะ นี่เลยจัดไป เหมือนวงโคจรของจักรวาล อ่า ดูดีเท่เลย ยังไม่ได้เปิดไฟให้ดูนะ อันนี้แค่แบบติดเฉยๆ sample sample อ่า สวิตช์ไฟมา ว้าว แสงออกสีฟ้าๆ คือสวยงามแบบสไตล์ที่เราต้องการเลยนะ แบบล้ำสมัยนิดนึงอะไรประมาณนี้ เออ โคมไฟเขาค่อนข้างเนี่ย patch ใหม่อัพมาก็ของดีๆเด็ดๆเยอะเลยนะ แต่ยังใช้ไม่ครบเลย เดี๋ยวโคมไฟอื่นๆบริเวณทางเดินเราใช้เป็นโคมนี้ละกัน นี่ ให้มันเป็นหลอดยาวๆ ลองลากดู สักสามโคมไหม สามโคมไว้ตรงนี้อีกอันนึง อ่า โอเค เดี๋ยวมาลองเปิดดูซิ จะเป็นยังไง มันก็ดูสว่างขึ้น ทำให้พื้นบริเวณนี้ดูขาวมากยิ่งขึ้นไปด้วยนะ ตรงนี้มันยังโล่งไปฮะ เหมือนมันจะวางตู้วางอะไรได้อีกสักหน่อยนึงนะ นี่ดีกว่า ยัดต้นไม้เข้าไป โอ้ ต้นใหญ่มาก วางได้พอดีเลยมั้งเนี่ย เรียบร้อย ได้มุมพอดีเป๊ะ สวยงามเลย เป็นการตกแต่งสไตล์แบบอาเลเบเช่ฮะ นวัตกรรมศิลปะจากฝรั่งเศส นี่มีรูปต้นไม้สวยๆเพิ่มเข้าไปด้วยนะ เรามีสไตล์ในการตกแต่งให้ดูออกมามีศิลปะมากที่สุดนะฮะ ห้องน้ำเราก็จะใช้แนวการแต่งไปแนวทางเดียวกันนะฮะ นั่นก็คืออะไรเช่ๆนั่นแหละลืมไปละ เมื่อกี้มั่วมานะ ไม่ได้มีสไตล์อะไรจริงๆหรอกพูดเล่น เป็นศิลปะแขนงโซเซสไตล์ฮะ นี่เลยโซเซสไตล์ของแท้ต้องจัดไปไฟดาวไลท์ สี่ดวง มา ห้องน้ำ ห้องน้ำติดด้วยไฟดาวไลท์ โอ้โห แสงก็ออกมาสวยงามเหมือนเดิม และแน่นอนครับ มันก็ต้องมีชักโครก มีซิงค์ล้างมือ แล้วก็มี อ่างอาบน้ำ ตามที่เราวางคอนเซปต์ไว้แล้วเรียบร้อยในห้องน้ำแห่งนี้ เรามาปูกันด้วยพื้นก่อนเลยครับ อ่า พื้นก็ต้องเป็นสีขาวนะ ตามที่ตกลงกันไว้ ทุกอย่างในบ้านนี้ต้องเป็นสีขาว มาซิงค์ล้างมือ จัดไป ชักโครกตรงนี้ อ่างอาบน้ำ จัดมา อ้าว วางไม่ได้ซะงั้น ติดเฉย อ๋อ ต้องขยับมาใกล้ๆ โอเค นี่ตรงนี้ เราจะใช้อ่างเป็นสีขาวทรงมาตรฐานนะ ประมาณนี้ ทรงกลมๆหน่อย อ่า วางลงไป แล้วก็ต่อสายนิดนึง มีก๊อก มีท่อ อ่าหมุนหมุนขันขัน มีขาตั้ง โอเคเรียบร้อย ชักโครกเราจะใช้เป็นทรงเหลี่ยมนะ อ่าชักโครกเหลี่ยมๆบ้างชักโครกกลมเบื่อแล้วใช้บ่อย แล้วก็จะมีซิงค์ล้างมือนี่ซิงค์ล้างมือไว้ตรงนี้ อ่าหมุนหมุนขันขันเข้าไป ชืบต่อท่อ ต่อท่ออีกชืบ อ่าต่อท่อเข้าไป แล้วก็ขัน มีหลายส่วนที่ต้องทำ อ่ะแล้วก็ปิดเคาน์เตอร์เข้าไปเรียบร้อย สุดท้ายเป็นกระจก เราใช้เป็นกระจกขนาดเล็กพอครับนี่ minimal style เพียงเท่านี้เราก็ได้ห้องน้ำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ห้องน้ำของเราที่มีทุกอย่างสีขาวหมดเลย สวยงามมากๆเลย โอเค ห้องถัดมาเป็นห้องนอนและถึงคิวห้องนอนนี้ก็จะทำกันเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามันใหญ่ เริ่มจากการวางเตียงก่อนเลยนี่เตียงนี้คือเตียงที่ใหญ่ที่สุดและ elegant จัดมาแบบขนาดใหญ่พิเศษนะฮะ นี่ผ้ายับยุยี่นิดนึงเดี๋ยวต้องจัดผ้าด้วยนะ อ่ะเชิบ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 เรียบร้อย ตู้เสื้อผ้าก็ต้องมาตู้เสื้อผ้านี่เป็นตู้ขนาดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราหาได้นะ ฝั่งซ้ายของเตียงนี่จะเป็นมุมเอาไว้สำหรับแต่งตัวนะครับก็จะมีกระจกมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีโคมไฟที่ทำให้เห็นได้ชัดๆหน่อยนะแต่ก่อนอื่นเลยนี่ฉันวางทีวีก่อนจัดมาแล้วก็มีทีวีต้องมีทีวีอยู่ในห้องนอนด้วยนะสรุปบ้านหลังนี้มีทีวีแล้วสามเครื่องคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนะแหมเป็นบ้านที่ทันเทคโนโลยีจริงๆนะ อ่ะมีโซฟาด้วยมีทีวีแล้วก็ต้องมีโซฟาเอาไว้นั่งดูทีวีหรือไม่ก็เพื่อนบ้านมาบ้านอะไรอย่างงี้ก็นอนบนโซฟาได้และแน่นอนครับโซฟาเราก็ต้องเป็นสีขาวเหมือนเดิม ตามที่ตกลงกันไว้ทุกอย่างในบ้านเป็นสีขาว อ่ะเสริมเตียงให้อีกเตียงหนึ่งนะเอาไว้ติดฝาผนังไปเลยนี่เอาไว้วางหลังโซฟาแล้วก็ข้างๆเตียงใหญ่ ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจทำเป็นมุมโต๊ะคอมแทนดีกว่า นี่มีมุมไว้นั่งท่องเน็ตก่อนนอน เก้าอี้ก็ตามมาด้วยอ่ามีเก้าอี้แล้วก็มีคอม คอมพิวเตอร์เราใช้เป็นคอมแบบธรรมดาพอเพราะว่าคอม gaming นี่ใช้ไปหลายบ้านแล้วนะ ขอใช้แบบคอมธรรมดาบ้างนะคอมที่มันแบบมันไม่มีอะไรมากนะ ลวดลายไม่ต้องเยอะแยะ นี่จอมอนิเตอร์แบบรุ่นเก่า จัดไป แชะเปิดไม่ได้นะจอ คีย์บอร์ดสุดแหวกแนวนี่ มีด้ามจับด้วย ถ้าจะให้ดีควรจะมีสีขาวด้วยนะดันไม่มีมีแต่สีดำอ่ะสีดำก็สีดำ แล้วก็เมาส์ไล่มาเลยฮะ เอาให้ครบชุดแล้วก็มีเคสคอมพิวเตอร์ต้องเป็นสีขาว มีสีขาวให้เล่นเราก็จะใช้สีขาว อ่ะเอาพัดลมมาด้วยเพื่อร้อน ไว้ตรงมุมนี้ มุมห้อง แล้วตอนนี้ห้องเราก็เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะ ก็มีเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์อะไรเพิ่มเข้าไป ค่อนข้างจะดูเป็นห้องขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องเพิ่มของตกแต่งเข้าไปอีกฮะ นี่เลยครับผม กระจก เอากระจกไว้แต่งตัว เป็นกระจกแนวยาว ไว้จะได้มองเห็นได้ทั้งตัวนะ เวลาเราแต่งแฟชั่นอะไรอย่างงี้ เห็นตั้งแต่หัวจรดเท้า แล้วก็ต้องมีรูปภาพบนหัวเตียงซะหน่อย อ่า นี่รูปภาพบนหัวเตียง ให้มันดูแบบว่าดูแบบน่านอนมากยิ่งขึ้น มุมนี้มันโล่งฮะ โล่ง เดี๋ยวเราก็เพิ่มรูปภาพเข้าไปอีก เอาเป็นรูปภาพเล็กๆย่อยๆ หลายๆรูปแล้วกัน แปะๆเข้าไปตรงผนังตรงนี้ ให้ดูแบบว่ามีลูกเล่นอะไรสักหน่อยหนึ่ง เอาอีกสักรูปหนึ่งแล้วกัน นี่เป็นรูปแนวนอนมั่ง อ่า จัดไปสี่รูปเบาๆ กำลังสวย มีอะไรอีกอ่ะ อ๋อ นี่ ทีวีมันวางไม่ตรงกับโซฟาซะเลย เราขยับซะหน่อยดีกว่า เราจะเห็นทีวีลอยได้ อ่า ขยับมาวางไว้วันนี้ ชึบ วางให้ตรง เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้ก็ดูสวยขึ้นอีกเป็นกอง ขาดอะไรอ่ะ ขาดโคมไฟ แหม นึกต้องนาน นี่เลยฮะ chandelier จัดไป วางไว้กลางบ้านเลย chandelier ตรงนี้ก็จะเป็นดาวไลท์แล้วกัน อ่า ผสมดาวไลท์เข้าไปนะ ตรงไหนที่มันดูมืดๆ ก็จะติดดาวไลท์เข้าไป อันนี้มุมแต่งตัว มุมแต่งตัวมันควรจะอะไรดีอะ chandelier ย้ายไปมุมแต่งตัวแล้วกัน เปลี่ยนใหม่ เออ ไปอยู่ตรงนั้นแทน เรียกได้ว่ามุมที่เอาไว้แต่งตัวมันต้องสว่างไว้ก่อนไง จะได้เห็นชัด เห็นแฟชั่น เห็นอะไร นี่ อันนี้ก็ไฟโคมตรงหัวเตียง ชึบ อ่า ลองเปิดไฟดูสิ โอเค สวยดีนะ วางไว้แบบนี้ ข้างเดียวพอ แล้วก็ต้องมีไฟอะไรสักหน่อยนึง เป็นดาวไลท์แล้วกัน นี่ดาวไลท์ตรงคอม แล้วก็สวิตช์ไฟมาฮะ นี่ไม่มีสวิตช์ไฟเดี๋ยวเปิดไฟไม่ได้ อืม โอเค ดูสวย แต่เสียดายว่าถ้าเกิดได้ดูตอนกลางคืนน่าจะมองเห็นได้ชัดกว่านี้นะ อันนี้เผอิญว่ามันเช้าแล้วไง มันก็เลยเห็นไม่ค่อยชัด นี่ตรงนี้ว่าง ขาดแสงไฟตรงนี้ไปได้ยังไง นี่จุดโชว์รูปภาพอันสวยงามเลยนะ เราจะเลือกโคมไฟแบบว่ามันต้องมีศิลปะนิดนึงในการเลือก เราใช้แบบนี้ดีกว่า อ่า นี่แหละ สีดำ สีขาวสิครับ เออ ให้มันเข้ากันหน่อย สีขาว เออ นี่แหละ เห็นไฟเป็นบ้างๆอย่างเงี้ยแหละ สวย เดี๋ยวเราติดม่านเข้าไปสักหน่อยแล้วกัน เออ ให้มันมีม่านด้วย เจิบเจิบเจิบ เป็นม่านสีขาวนะ แล้วก็ฝั่งนี้อีก ติดม่านเข้าไปให้หมด ชึบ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  แขวนม่านสีขาวไว้ นี่ก็ม่านสีขาวอีก ติดได้ไหม ไม่ได้ ติดกระจกครับ อ่า ขยับกระจกออกมาแล้วก็ติดเป็นม่านแทน อ่ะ มาได้แล้ว ชึบชึบชึบ ติดม่าน ขันน็อตเข้าไป แล้วก็แขวนผ้า เรียบร้อย ห้องนี้เป็นห้องนอนใช่ไหม เดี๋ยวเราจะติดแอร์เข้าไปด้วยนะ อ่า เวลานอนร้อนๆจะได้เปิดแอร์ ห้องอื่นก็ไม่ต้องมีแอร์ มีแอร์เฉพาะห้องนอนกับห้องคอมอย่างเดียว อ่า ถ้าร้อนก็ค่อยหนีมาเข้าห้องพวกนี้เอา ขันน็อต เสียบไฟ อ่ะ เสียบไฟต่อ แล้วก็ขันน็อต สักพักไฟดูด game over ตาย เอาละตอนนี้ก็ติดแอร์กับเพิ่มม่านเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะในบ้านหลังนี้ ยังไม่ได้เอาไม้ออกเลยนะ ลืม ไม้ข้างนอก เพราะฉะนั้นต้องออกไปเอาข้างนอก กระโดดถึงไหม เออ ถึง เก็บไม้ตรงหน้าต่างไปทิ้งฮะ เชิบ กระโดดเก็บไม้ อึ๊บ สุดยอด อยู่สูงแต่ก็เก็บได้ อ้าว โอเค บ้านหลังนี้เราก็เสร็จสิ้นในตัวบ้านนะ ยังเหลือนอกบ้านครับ เหลือสวนที่ยังไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว part หน้าเราจะมาต่อกันในการทำสวนละกัน part นี้ต้องลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้ละกันครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครมาใหม่อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่วนใครที่ดูแล้วชอบใจกันนะฮะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย เราจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ปิดไฟไปแล้ว บ๊ายบาย วู้ฮู้